มันก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับที่เราจะมีทรัพยากรจำนวนมหาศาลมากในการพัฒนาพื้นที่ริมน้ำให้เกิดพื้นที่สาธารณะเพิ่มเติมให้คนได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะแต่ว่ามันก็จะเป็นวิกฤตที่เลวร้ายมากหากว่าการพัฒนานั้นกลายเป็นทางที่สร้างขึ้นมาเพื่อใครก็ไม่รู้ครับซึ่งผมว่ามันน่ากลัวมากครับ ผมว่าแม่น้ำมันควรจะถูกพัฒนาเพื่อคนทุกคนอย่างที่มันเคยเป็นมานะครับเพราะว่าแม่น้ำมันเป็นธรรมชาติมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์อยู่แล้วดังนั้นการพัฒนาแม่น้ำที่ดีควรจะทำให้แม่น้ำมันไม่ตายนะฮะให้มันยังหล่อเลี้ยงชีวิตต่อไปได้ให้คนยังใช้แม่น้ำได้ไม่ได้มองว่ามันเป็นเพียงแค่ทางระบายน้ำอีกต่อไปดังนั้นผมว่าแม่น้ำที่อยากเห็นก็คือแม่น้ำที่คนเมืองทั้งเมืองนะฮะได้กลับมาใช้มันได้มีพื้นที่ที่คนได้ใช้มันได้แล้วก็ผมว่ามันควรจะสะท้อนให้เห็นวิสัยทัศน์ของประเทศในยุคที่เมืองไทยเราอาจจะไม่ได้มีอะไรเชิดหน้าชูตามากนักอยากจะเห็นแม่น้ำกลับมาเป็นสิ่งที่บอกกับชาวโลกว่าเฮ้ยคนไทยเราอยู่กับน้ำแล้วก็เป็นตัวอย่างที่หลายๆประเทศเอาไปใช้ต่อได้นะครับ